กดบัตรคิวหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้เรียกก็นั่งรอจ้ะ
แล้วห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
ห้องน้ำทางนู้นค่ะตรงป้ายสีแดงตามไปเลยค่ะ
พวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขาห้ามถาม อย่างบางทีป้ายอย่างเงี้ยค่ะ ป้ายลิฟต์อย่างเงี้ย ก็ไปอยู่ตรงซอกหลืบเลย เล็กๆเล็กมากเล็กเหมือนเอามาให้แม่มึงอ่านอะไรเงี้ย ขอโทษนะคะ ถ้าเกิดจะเข้าพบคุณหมอต้องติดต่อตรงไหนก่อนเหรอคะ
กดบัตรคิวหรือยังคะ ถ้ายังไม่ได้กดบัตรคิวต้องไปกดก่อนนะคะ อยู่ตรงหน้าประตูอะค่ะ
ที่อยู่ข้างโต๊ะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วเหรอคะ
ตอนนี้คิวที่สองร้อยหกสิบค่ะ ถ้ายังไม่ได้เรียกก็นั่งรอจ้ะ
แล้วห้องน้ำไปทางไหนเหรอคะ
ห้องน้ำทางนู้นค่ะ ตรงป้ายสีแดงตามไปเลยค่ะ
ถ้าจะไปชั้นสี่ต้องขึ้นลิฟต์ใช่ไหมคะ
ลิฟต์ชั้นสี่ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนเหรอคะพี่
ก็ตามป้ายอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอโทษแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ เพราะว่าพวกเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเขาห้ามถาม อ่า ไม่มีกฎนี้ไง แบบไม่ได้มีประกาศออกมาชัดเจนในกฎหมายหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกเราก็เลยไม่รู้ คือหนูไม่ได้ไปโรงพยาบาลรัฐบ่อย แต่ว่าขอโทษแทนด้วยนะคะ เพราะว่าหนูแบบเป็นคนเล่นคอนเทนต์นั้นนะเนาะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันถามไม่ได้ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เกิดมาจะยี่สิบปีแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะครบวันเกิดอายุยี่สิบเต็มแล้ว ก็ยังไม่รู้เลยว่ามันห้ามถามอะไรเงี้ย แบบแบบห้ามถามหรือไม่ควรถามอะไรเงี้ยไม่รู้เพราะว่าไม่เคยมีใครบอกแบบนี้ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าหนูกราบขอโทษแทนพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกคนที่ไปใช้บริการโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนั่นแหละว่าพวกเราก็ไม่รู้เนาะว่ามันไม่ควรถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือพวกเราไม่ได้อาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะเพราะเรามีบ้านเป็นของตัวเองเนาะพวกเราไม่ได้นอนโรงพยาบาลพวกเราก็เลยไม่รู้ว่าห้องน้ำอยู่ตรงไหนลิฟต์อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็ไม่รู้เพราะว่าอย่างบางทีป้ายอย่างเงี้ยค่ะป้ายลิฟต์อย่างเงี้ยก็ไปอยู่ตรงซอกหลืบเลยเล็กๆเล็กมากเล็กเหมือนเอามาให้แม่มึงอ่านอะไรเงี้ยพวกกูก็ไม่รู้เหมือนกันก็เลยหาไม่เจอก็เลยต้องถามเนาะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ถามก็แปะป้ายไว้เลยว่าห้ามถามหรือไม่ก็เขียนขั้นตอนบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดจะมาติดต่อเนี่ยต้องทำอะไรบ้างกดบัตรคิวตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขียนให้มันชัดเจนไปเลยเขียนตัวใหญ่ด้วยนะอย่ามาเขียนตัวเล็กป้ายอันที่จิ๋มมดเนี้ยโดนด่านะมึงคือโรงพยาบาลรัฐบาลบางที่เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรยังไงนะก็คือเหมือนคนอยู่ตรงกลางตึกใช่ไหมแต่ป้ายไปอยู่ตรงซอกหลืบอ่าแล้วก็บางทีป้ายก็ไปอยู่อีกมุมนึงมุมที่ที่พวกกูไม่เดินไปอะค่ะเป็นมุมที่แบบแม่บ้านเก็บของอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคือแบบไม่มีใครเห็นหรือแบบมีป้ายไว้ก็เป็นป้ายอันเล็กๆอย่างที่บอกไว้เหมือนเอาไปให้พ่อให้แม่มึงอ่านอะไรประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็เลยงงก็เลยต้องถามอะไรเงี้ยอย่างบางทีคนแก่มันก็แบบไม่ทันได้มองอะไรอย่างเงี้ยนะก็นิดนึงนิดนึงก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจแบบว่าโดนถามคำถามเดิมเป็นร้อยร้อยรอบในวันเดียวอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเข้าใจเห็นใจเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปแนะนำหนูว่าอันนี้ work นะคะก็คือทำป้ายอันเบลอเบล่าไว้เลยแล้วก็ติดไว้เลยว่าขั้นตอนการเข้ารับรักษามีอะไรบ้างก็เขียนเอาไว้เลยหนึ่งทำอะไรสองทำอะไรสามทำอะไรสี่ทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วเรื่องคิวถ้าไม่อยากให้ถามเรื่องคิวก็โชว์ป้ายคิวเลยค่ะว่าถึงที่เท่าไหร่แล้ว
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ